สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับสอศักดาที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับอุบลราชธานีว่า คลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวฝากตอบนะครับฝากตอบทุกๆคอมเมนต์และก็ทุกสายที่โทรเข้ามาสอบถามนะครับว่าที่ อุบลราชธานีนะครับที่มีข่าวอุทกภัยนะครับข่าวน้ำท่วมใหญ่นะครับ ที่อุบลที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับก็บอกว่า ในพื้นที่ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่นะครับเรายังไม่ได้รับผลกระทบใดๆนะฮะจากอุทกภัยนะครับซึ่งปกติเราก็เคยไม่ได้รับอยู่แล้วนะครับอันนี้สำหรับคอมเมนต์ที่นะครับสอบถามเข้ามาบอกเฮ้ย อย่าไปซื้อรถเลยช่วงนี้นะครับเพราะว่าที่อุบลน้ำท่วมนะครับต้องบอกว่าที่ท่วมเนี่ยก็คือท่วมจริงนะครับในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำนะครับลุ่มน้ำมูลซึ่งโดยปกติเกือบทุกปีอยู่แล้วนะครับอาจจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับระดับน้ำแต่ละปีแต่ปีนี้ก็จะหนักหน่อยนะครับเพียงแต่ว่าที่ที่เราตั้งนะครับแล้วก็บริการจำหน่ายรถมือสองซื้อขายรถมือสองอยู่ไม่ได้รับผลกระทบนะครับไม่มีน้ำสักหยดนะคุณผู้ชมต้องบอกว่าหลายคนที่คอมเมนต์ในเชิงติดลบมานะครับผมก็จะตอบในคลิปนี้เลยนะครับเนี่ยนะครับดูบรรยากาศเส้น ชยางกูลนะครับที่ร้านเราตั้งอยู่นะครับถนนเส้นหลักที่มุ่งหน้าไปทางอำนาจเจริญมุกดาหารนครพนมไม่มีผลกระทบจากอุทกภัยจากน้ำท่วมนะครับสำหรับ FC หรือ หลายๆคนนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาหรือหลายๆท่านที่เป็นห่วงนะครับหลายท่านที่เป็นห่วงก็เดี๋ยวผมจะพาดูเลยว่าของเราเองเนี่ยนะครับทุกตารางนิ้วนะครับไม่ได้รับผลกระทบนะครับขอบคุณที่เป็นห่วงแล้วก็บางคนที่นะครับเสพข่าวนะครับเสพข่าวที่ ไม่เป็นจริงนะครับบอกว่าเฮ้ยจริงๆเขาออกข่าวว่าอุบลน้ำท่วมก็ท่วมจริงนะครับคือมันท่วมเฉพาะลุ่มแม่น้ำนะครับซึ่งถามว่าในฐานะที่เรานะครับจำหน่ายนะครับจำหน่ายซื้อขายรถออฟโรดรถ 4x4 ที่เป็นรถยกสูงอยู่แล้วนะครับแน่นอนว่า ทุกภารกิจนะครับที่เป็นจิตอาสาช่วยเหลือสังคมนะครับบอสใหญ่ของเราเองก็บัญชาการนะครับช่วยพี่น้องในพื้นที่มาเกือบเดือนแล้วนะครับก็จะมีอาณาจักรที่ผมเคยขายไปนะครับรถยก6นิ้ว4นิ้ว8นิ้วที่สูงๆเนี่ยถามว่ามันเกิดประโยชน์ในตอนนี้แหละเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันข้างหลัง ครับนี่ก็จะเป็นการเตรียม สถานการณ์ในช่วงเช้าของทุกๆวันนะครับตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับซึ่งแน่นอนหลายคนที่เป็น FC ของมงคลคาร์เซ็นเตอร์ก็จะทราบดีนะว่าของเราเองเนี่ยนะครับเป็นอาณาจักรเป็นศูนย์รวมออฟโรดที่ เยอะที่สุดในอีสานนะซึ่งเนี่ยรถกลุ่มนี้เมื่อก่อนก็เอาไปรีวิวขายนะครับสังเกตว่าจะมีการเพิ่มนะครับเพิ่มเบาะที่เป็นคล้ายๆกับรถ2แถวเข้าไปนะครับปกติแล้วคือเราถอดเก็บไว้เราจะขายเป็นสไตล์แบบออฟโรดทีนี้เราก็มีการดัดแปลงตกแต่งเพิ่ม เพื่อที่จะบริการพี่น้องประชาชนนะครับที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มน้ำนะครับแต่ต้องเดินทางไปทำงานปกติอยู่นะครับก็เป็นรถที่ยกมา4นิ้วนะครับแล้วก็ต่อ snorkel นะครับต่อ snorkel เพื่อลุยน้ำหนักๆได้นะครับพูดง่ายๆคือ จมหมดล้อก็ยังวิ่งได้นะฮะแต่นี่คือรถเล็กไม่ควรผ่านนะครับอันนี้คือบริการจริงๆมีหลายคันมากนะมีหลายคันมากแต่ว่าสองคันนี้ออกหลังสุดวันนี้นะครับเอามาเช็คความพร้อมนะครับ ก็พูดง่ายคือ ทุกภารกิจที่ใช้งานหนักๆเองเนี่ยนะครับก็จะต้องมีการเช็คทุกเช้านะครับนะก็จะมีส่วนหนึ่งที่ออกไปตั้งแต่เช้ามืดแล้วก็คือไปบริการส่งพี่น้องประชาชนบางคนที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มน้ำน้ำท่วมกระทบ ก็จำเป็นต้องเดินทางมาทำงานในเมืองอะไรประมาณนี้นะครับก็จะมีรถรับส่งนะครับกลุ่มนี้จาก มงคลคาร์เซ็นเตอร์ออกไปให้บริการนะครับและที่สำคัญก็คือรถกลุ่มนี้นะครับมีอุปกรณ์ช่วยเหลือครบหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการยกการลากนะครับอุปกรณ์ไฟส่องสว่างนี่คือเราเซตมาเชื่อว่า น่าจะอยู่กับพี่น้องชาวอุบลอีกสักระยะหนึ่งนะครับสำหรับอุทกภัยครั้งนี้นะครับแต่แน่นอนว่าในเมื่อเรานะครับอยู่ในกลุ่มที่เป็นออฟโรดอยู่แล้วนะครับซื้อขายจำหน่ายอยู่แล้วนะครับ เหตุจำเป็นนะครับที่ต้องเป็นงานจิตอาสาเองเนี่ยเราก็พร้อมนะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกย้ำไปก็คือของเราไม่ได้รับผลกระทบนะครับฉะนั้นแล้วในเรื่องของบอกว่า น้ำท่วมอุบลไม่กล้าซื้อรถมือสองกลัวรถน้ำท่วม <laughs> ต้องบอกว่านะครับเราจะเสพข่าวมุมเดียวนะคุณผู้ชมคือมันเป็นพื้นที่ลุ่มน้ำนะครับเป็นพื้นที่ลุ่มน้ำมูลนะครับซึ่งน้ำมันไหลมาจากทั่วอีสานแหละมันจะมาออกสู่แม่น้ำโขงอยู่ที่จังหวัดอุบลนะครับซึ่งทุกๆปีมันก็จะประมาณนี้แต่ว่าปีนี้ก็พายุมันเข้าหลายลูกนะครับแล้วก็น้ำก็จะทะลักมาจากจังหวัดอื่นมารวมที่อุบล นะครับก็พื้นที่ลุ่มน้ำก็จะน้ำสูงขึ้นหน่อยปีนี้นะครับแล้วก็พี่ใหญ่ของเราปกติเองเนี่ยนะครับก็จะเขาเรียกว่า ช่วยนะครับช่วยในเรื่องของส่งรถนะครับส่งรถสไลด์ออนทั่วประเทศก็นะครับยังไม่มีการส่งรถก็ดัดแปลงนะครับดัดแปลงเป็นรถที่วิ่งเข้าพื้นที่ลุ่มน้ำนะครับแล้วก็เสริมคานเหล็กคานจับเข้าไปนะครับเพื่อที่จะรับส่งพี่น้องประชาชนนะครับในพื้นที่ ที่ได้รับผลกระทบนะครับก็บรรทุกได้หลายคนแล้วก็รวมถึงปล่อยหางสไลด์แล้วก็ นะครับบรรทุกรถนะครับสไลด์รถพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่น้ำท่วมออกมาได้ทันนะครับออกมาจากพื้นที่น้ำท่วมเพื่อไม่ให้รถยนต์เสียหายนะครับนี่ก็จะเป็น ส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งที่เรา ทำมาตลอดนะครับซึ่งบอสของเรานะครับท่านประธานของเราก็ไปช่วยตั้งแต่ แรกๆแล้วตั้งแต่ก่อนที่โนรูจะเข้านะครับทุกวันนี้ก็ยังปฏิบัติภารกิจอยู่นะครับก็จะฝาก FC ทุกท่านที่ติดตามมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับก็ว่าของเราเองเนี่ยนะครับมาสรุปให้ฟังนะครับฉะนั้นแล้ว ซื้อรถก็ยังซื้อขายได้ปกตินะก็ยังซื้อขายได้ปกตินะครับไม่มีว่าเอารถจมน้ำมาขายเพราะว่าของเราไม่อยู่ในพื้นที่นะครับแล้วก็ไม่เคยด้วยนะครับไม่เคยแม้สักครั้งที่จะน้ำท่วมบริษัทเรานะไม่มีข่าวนั้นนะครับฉะนั้นแล้วนะครับ คอมเมนต์ต่างๆที่นะครับอาจจะด้วยประสงค์ดีหรือประสงค์ไม่ดีก็แล้วแต่นะครับถือว่าผมตอบผ่านคลิปนี้ได้อย่างชัดเจนนะครับขอบคุณที่ติดตามมงคลเซ็นเตอร์นะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวอุบลและก็นะครับ ทีมงานมงคลเซ็นเตอร์ที่ลงพื้นที่ประสบภัยในทุกๆวันทุกสัปดาห์ด้วยนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็ฝากติดตามเหมือนเดิมนะผมยังซื้อขายเหมือนเดิมนะเพียงแต่ว่าอยากจะเล่าให้ฟังในพื้นที่นะครับสถานการณ์ณปัจจุบันที่อุบลราชธานีสวัสดีครับ